สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ หลังจากจบเกมนัดสำคัญระหว่างทีมฮุนไดฮิลสเตทสโมสรต้นสังกัดของน้องสองวิภาวีสีทอง กับทีม เอ ไอ Paper Saving สโมสรต้นสังกัดของยัสมินแล้วก็พักจองอานะคะ ก็เป็นที่ทราบกันดีแล้วว่าตอนนี้ฮุนไดฮิลสเตทสามารถเอาชนะ เอ ไอ Paper Saving ไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต และก็คว้าแชมป์ในรอบปกติแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ หลังจากจบเกมการแข่งขันนะคะ นักข่าวชาวเกาหลีใต้ได้มาสัมภาษณ์ยางฮโยจินค่ะ ผู้ที่ได้รับรางวัล เอ็ม วี พี ในการแข่งขันครั้งนี้นะคะ ซึ่งยางฮโยจินนั้นยังมีอาการปวดคออยู่เลยนะคะ หมอนรองกระดูกของเธอนะ ยังมีอาการบาดเจ็บนะคะ เลยทำให้เธอรู้สึกปวดนั่นเองค่ะ โดยที่สื่อของเกาหลีใต้เนี่ยได้เขียนรายงานข่าวเอาไว้ค่ะว่าฮุนไดฮิลสเตทจะต้องเอาชนะความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดด้วยความพยายามของตัว เอ็ม บี นั่นก็คือยางฮโยจินค่ะ เพราะว่ายางฮโยจินยังได้รับอาการบาดเจ็บอยู่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคนี้ไปให้ได้ แล้วก็ต้องเอาชนะคู่ต่อสู้ให้ได้เพื่อที่จะได้แชมป์ในรอบปกติมาครองได้สำเร็จค่ะ โดยที่สื่อของเกาหลีใต้เขาได้เขียนรายงานข่าวเอาไว้ว่าวันนี้ฮุนไดฮิลสเตททำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ เอ ไอ Paper Saving ไปได้ด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ยี่สิบหกต่อสิบสี่ และ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ซึ่งเกมการแข่งขันในครั้งนี้จัดขึ้นที่สนามของ เอ ไอ Paper Saving จัดในบ้านของ เอ ไอ Paper Saving และ Hyundai Hillstate นั้นได้รับแรงกดดันอย่างมากเพราะก่อนเกมการแข่งขันคะแนนรวมทั้งหมดของทีม Hyundai Hillstate มีอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด คะแนน ฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์มี เจ็ดสิบเก้า คะแนน ดังนั้นในเกมการแข่งขันครั้งนี้จะต้องคว้า สาม แต้มให้ได้เท่านั้น จึงจะมีโอกาสคว้าแชมป์ในรอบปกติ สื่อเกาหลีใต้เขาก็ได้เขียนรายงานข่าวต่ออีกนะคะว่าฤดูกาลนี้มันเป็นฤดูกาลที่ไม่ง่ายเลยในช่วงต้นไปจนถึงกลางฤดูกาล ฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์ยังคงรักษาตำแหน่งผู้นำด้วยความมั่นคง เพราะมีผลงานที่ยอดเยี่ยมของคิมยอนคยอง แล้วก็เจเลน่าทั้งในด้านการรุกและการป้องกันรวมไปถึงเรน่าด้วย ในช่วงปลายฤดูกาลทางฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์ได้คว้าตัววิลโลจอห์นสันเข้ามาแทนที่เจเลน่าก็ยังส่งผลให้ฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์มีผลงานที่แข็งแกร่ง แต่อย่างไรก็ตามฮุนไดฮิลสเตทยังมีการทำงานที่ดีจนพาทีมนั้นขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของตารางแต่ก็ยังมีผลงานที่เบียดเสียดกันอยู่กับฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์เพราะคะแนนสะสมทั้งหมดยังมีความใกล้เคียงกันอยู่ และสื่อของเกาหลีใต้เขาก็ได้เขียนรายงานอีกนะคะว่า ในช่วงที่ฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์นั้นทำบทบาทของตัวเองได้ดีฮุนไดฮิลสเตทก็ประสบกับปัญหาใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลงานที่ย่ำแย่ของตัวหวดภายนอกที่ยังทำหน้าที่แทนวิภาวีสีทองไม่ได้ปัญหาใหญ่ของทีมฮุนไดอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือวิภาวีสีทองซึ่งถือเป็นแกนหลักของขุมกำลังฮุนไดฮิลสเตทมีอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่โค้ชก็เลยส่งจองจียุนคิมจูฮยองและโกเยริมลงมาทำหน้าที่แทนแต่ปรากฏว่าพวกเขาไม่สามารถที่จะโชว์ทักษะให้เหมือนกับวิภาวีสีทองได้สื่อของเกาหลีใต้เนี่ยเขารายงานแบบนี้เลยนะคะแล้วเขาก็เขียนเพิ่มเติมไปอีกนะคะว่าโกเยริมและคิมจูฮยังยังได้รับความล้มเหลวในความมั่นใจในฐานะที่เป็นตัวหวดภายนอกด้วยอย่างไรก็ตามฮุนไดฮิลสเตทก็ถือว่าเป็นทีมที่มีความแข็งแกร่งเขาสามารถเอาชนะปัจจัยลบเหล่านี้และต่อสู้กับความกดดันของตัวเองสู้เพื่ออันดับหนึ่งและพยายามเอาชนะความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดด้วยตัวของเขาเองผู้เล่นคนสำคัญของฮุนไดฮิลสเตทนั่นก็คือยางฮโยจินและโมมามีความกดดันอย่างมากที่จะต้องพยายามทำแต้มมีบางช่วงที่ยางฮโยจินนั้นทำคะแนนได้ไม่ถึงสิบคะแนนในหนึ่งเกมการแข่งขันเธอก็พยายามผลักดันตัวเธอมาตลอดแต่เนื่องจากเธอมีสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์ยังคงมีอาการปวดคอเนื่องจากหมอนรองกระดูกของเธอแต่อย่างไรก็ตามยางฮโยจินก็ยังยืนอยู่แถวหน้าของทีมและพยายามปลุกจิตวิญญาณของเพื่อนร่วมทีมจนในที่สุดเธอก็พาทีมคว้าชัยเหนือ เอ ไอ Pepper Saving ไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต คว้า สาม คะแนนมาครองได้สำเร็จ ทำให้คะแนนสะสมรวมของทีม Hyundai Hillstate มีทั้งหมด แปดสิบ คะแนน แซงหน้าฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์ที่มีอยู่ เจ็ดสิบเก้า คะแนนค่ะนี่ก็คือคำอธิบายของสื่อเกาหลีใต้นะคะ แล้วหลังจากนั้นนักข่าวชาวเกาหลีใต้ที่ชื่อว่าคิมฮีซูได้ไปสัมภาษณ์ยางฮโยจินนะคะ เขาถามยางฮโยจินว่าวันนี้อาการของคุณเป็นอย่างไรบ้างหลังจบเกมการแข่งขันแล้ว ยางฮโยจินก็ได้ตอบนะคะว่าณเวลานี้ฉันยังรู้สึกเจ็บคอไม่น้อยเลย มันเป็นเรื่องยากตลอดทั้งวันเลยนะ ไม่เพียงแค่เรื่องออกกำลังกาย ไม่เพียงแค่เรื่องวอลเลย์บอลเท่านั้น แต่การใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันของฉันมันยังยากด้วยฉันต้องนอนราบและต้องพยายามนวดคอตลอดทั้งวัน และในเกมการแข่งขันครั้งนี้ฉันได้แต่นึกว่าทำอย่างไรให้ฉันหายปวดแค่ชั่วคราวก็ยังดี ฉันจะได้มีกำลังใจในเกมการแข่งขัน แต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าฉันจะปวดคอ ฉันก็จะลงแล้วก็สู้แข่งขันไปกับเพื่อนร่วมทีม เพื่อที่จะคว้าชัยชนะมาให้ได้ และหลังจากนั้นค่ะนักข่าวชาวเกาหลีใต้เนี่ยก็ยังได้ถามต่ออีกนะคะว่าแล้ววันนี้คุณผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นมาได้อย่างไรยางฮโยจินก็ตอบนะคะว่าทุกๆครั้งที่ฉันลงมาในสนามแล้วฉันเห็นแฟนๆมากมายฉันก็รู้สึกมีกำลังใจมากขึ้นฉันต้องขอขอบคุณแฟนๆเราได้รับการสนับสนุนจากพวกคุณพวกคุณคอยช่วยเหลือเราเป็นอย่างดีฉันขอขอบคุณมากและวันนี้ฉันก็แค่พูดกับตัวเองว่าเราจะต้องทำมันมันเป็นเกมสุดท้ายเราจะต้องทำให้ดีที่สุดและฉันก็ขอให้ฉันมีสมาธิจนจบเกมและคว้าชัยชนะให้ได้ในที่สุดนอกจากนั้นนะคะยางฮโยจินก็ยังพูดเสริมต่ออีกค่ะว่าพวกเราทุกคนในทีมไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาและสตาฟโค้ชทำงานกันอย่างหนักพวกเราจะทำทีมของเราให้แข็งแกร่งขึ้นและการทำงานเป็นทีมของเราถือเป็นจุดแข็งของทีมพวกเรามีความมุ่งมั่นและมีวัตถุประสงค์เดียวกันที่จะคว้าแชมป์มาให้ได้ขอขอบคุณเพื่อนร่วมงานขอขอบคุณสตาฟโค้ชทุกคนทุกคนแสดงถึงความจริงใจให้เราได้เห็นยางฮโยจินพูดแบบนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นค่ะนักข่าวชาวเกาหลีใต้ก็ได้เขียนรายงานข่าวเอาไว้ว่าความจริงใจของเพื่อนร่วมทีมฮุนไดฮิลสเตทเนี่ยมันเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆเพราะทุกคนนั้นมีวัตถุประสงค์เดียวกันและทุกคนให้กำลังใจกันมาเสมอไม่ว่าจะเป็นโค้ชสตาฟโค้ชหรือเพื่อนนักกีฬาด้วยกันและณเวลานี้ยางฮโยจินก็ยังพูดติดตลกกับนักข่าวด้วยว่าทำอย่างไรก็ได้ให้ฉันเงยหน้าขึ้นไปที่สูงได้ตลอดจนจบเกมคือเธอมีอาการปวดคอนะคะเธอก็บอกว่าพยายามที่จะเงยหน้ามาให้ได้แค่นั้นพอไม่ได้คิดอะไรมากประมาณนี้ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือบทสัมภาษณ์ของยางฮโยจินที่ได้กล่าวไว้กับนักข่าวชาวเกาหลีใต้ที่ชื่อว่าคิมฮีซูนะคะต่ายก็ได้นำเอาบทสัมภาษณ์นี้มาฝากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยค่ะก็จะให้เห็นทัศนคติของนักกีฬานะคะว่าทุกคนเนี่ยมีความมุ่งมั่นแค่ไหนแม้ว่าร่างกายตัวเองจะบาดเจ็บแต่ก็ยังสามารถทำหน้าที่หรือว่าทำบทบาทที่ตัวเองได้รับมอบหมายให้ได้ดีที่สุดเลยนะคะขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ